มีผู้ชายคนหนึ่งเล่าว่า วันหนึ่งขณะที่ขับรถผ่านอุทยานแห่งชาติ จู่ๆก็เจอ หมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะ มันนั่งอยู่ข้างทาง แล้วพอมันเห็นรถเนี่ย หมีตัวนั้นก็ยกมือ เหมือนกับจะโบกมือนะ ชายคนนั้นเห็นก็ ประหลาดใจนะแล้วก็ ทึ่งด้วยนะ หมีตัวนี้เขาเป็นมิตรดีนะ แล้วเขารู้จักโบกมือ ให้กับคนที่ ผ่านไปผ่านมา พอเห็นว่าหมีตัวนี้เป็นมิตรเนี่ยเขาก็เลยจอดรถข้างทาง ก็คงจะคิดว่าไปถ่ายรูปหรือเซลฟี่กับหมีตัวนี้ดีกว่า แต่ว่าเขาลงจากรถเนี่ย หมีตัวนี้ก็ เดิน นำเข้าไปเลย ไม่รอการทักทายจากเขา เขาก็สงสัยว่าหมีตัวนี้มันคงจะมี อะไรบางอย่างนะ อาจจะอยากพาเขาไปที่ไหนสักแห่ง เขาเลยเดินตาม หลังหมีตัวนี้ไปแต่ก็เดินห่างๆนะเพราะไม่แน่ใจว่า หมีตัวนี้เนี่ยมันจะมาไม่ไหน เดินไปได้สักพักหมีก็จะหันหลังมาดูนะว่า เขาเดินตามมาหรือเปล่า แล้วก็หยุดรอสักพักจนกระทั่งพอเขาเดินใกล้หมีก็เดินต่อไป จนกระทั่งไปถึงถนนเล็กๆถนนเส้นหนึ่งที่มัน แยกออกจากถนนใหญ่ หมีก็เข้าไปในถนนเส้นนั้นแหละ เขาก็เดินตามไป ไปไม่ไกลนะก็รู้เลยว่าทำไม หมีตัวนั้นจึงมีพฤติกรรมแบบนี้ เพราะว่าข้างทางเนี่ย มันมีลูกหมีตัวหนึ่งนะ หัวมันเนี่ย มันอยู่ใน ขวดน้ำพลาสติก ก็ขวดใหญ่เหมือนกันนะปากก็ใหญ่พอที่หมีเนี่ยจะเอาหัว หมีตัวเล็กเนี่ยนะพอที่จะเอาหัวเนี่ยลอดเข้าไปได้ แต่พอลอดเข้าไปแล้วเนี่ยเอาออกมาไม่ได้มันแน่นมาก ชายนั้นก็เลยรู้เลยว่า หมีตัวเนี้ยตัวใหญ่นะซึ่งคงเป็นแม่เนี่ยอยากให้เขาเนี่ย ช่วยเหลือลูกนะ ช่วยนี่ไม่ยากนะก็เพียงแต่ เอามือเนี่ยนะจับ ก้น ขวดพลาสติกก็ดึงออกมา เท่านี้ก็หลุดแล้ว หัวหมีตัวน้อยก็หลุดจากขวดพลาสติกก็เป็นอิสระ ผมดีใจมากเลยนะ แล้วมันยังมีเรื่องเล่านะว่าตอนหลังหมีสองตัวนี้เนี่ยก็ มาเยี่ยมที่บ้านเขา มาเฝ้าบ้านนะกลางคืน เขาก็ให้อาหาร กับหมีสองแม่ลูกเนี่ย มันก็ตอบแทนเขาด้วยนะ หาของมาหาผลไม้มา ให้เขาที่บ้าน มันคงสังเกตนะว่าผู้ชายคนนี้ ซึ่งบ้านเขาอยู่ไม่ไกลจากป่าเนี่ยคง มีน้ำใจ เพราะฉะนั้นตอนที่ลูกมีปัญหาก็เลย หวังพึ่ง ผู้ชายคนนี้ แล้วก็ไม่ผิดหวัง มันมีเรื่องทำนองนี้คล้ายๆกันนะ อันนี้ไม่ใช่หมีนะแต่เป็นหมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกธรรมชาติมันนี่มัน กลัวคนมากเลย แต่หมาตัวนี้เนี่ยมัน ยืนอยู่ริมถนน ซึ่ง ผ่านอุทยานเหมือนกัน คนที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็หยุดรถนะ เพราะว่า มันไม่ค่อยง่ายนะหรือไม่ค่อยมีนะ ที่หมาป่าเนี่ยจะมา โผล่มาจากในป่า เพื่อมา อยู่ใกล้คน พอเขาลงจากรถเท่านั้นหมาป่าตัวเนี้ย มันก็รีบวิ่งเข้าไปใน ป่าเลย คล้ายๆกับจะเชิญชวนเขาให้เข้าไปข้างในด้วย เขาก็ระวังนะเพราะไม่รู้ว่ามีฝูง หมาป่านี่รออยู่หรือเปล่า แต่ก็เดินไปเพราะคิดว่า หมาคงต้องการความช่วยเหลือ เพราะเดี๋ยวนี้จะพบว่าเนี่ยสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ในป่าหรือว่าสัตว์ในน้ำเช่นโลมาปลาวาฬเนี่ย มันจะมีพฤติกรรมคล้ายๆแบบนี้ คือ ต้องการความช่วยเหลือจากมนุษย์ ชายคนที่เขาคิดว่าเนี่ยหมาตัวเนี้ยก็คงจะมีปัญหาเหมือนกัน ตามไปบอกว่าไปเจอนะ เข้าไปไม่ลึกอ่ะก็ไปเจอลูกหมาป่า ขาของมันข้างหนึ่งเนี่ย ถูกกับดักหนีบเอาไว้ มันก็ร้องนะเจ็บด้วย แต่ดีนะที่มันยอมให้คนเข้าไปใกล้ๆ พอคนเข้าไป ถึงจุดที่มัน เดือดร้อนเนี่ย ก็เพียงแต่เอามือเนี่ยนะดึงกับดัก ที่มัน บีบรัด ขาของลูกหมาป่าตรงนั้น เท่านี้เนี่ย พอกับดักเปิดอ้าขึ้นนะ ขามันก็ เป็นอิสระ นะสามารถจะวิ่งได้แม้จะมีบาดแผล วันนี้ไปสักพักมันก็ หันกลับมามองคนที่ช่วยมัน ทั้งแม่ทั้งลูก ด้วยความรู้สึกขอบคุณ เรื่องแบบนี้นี่มัน สะท้อนอะไรหลายอย่างนะ สะท้อนถึงความรัก ที่แม่มีต่อลูก ความกล้าของแม่ที่ เข้าหาคนทั้งที่ไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้น เพราะธรรมชาติของสัตว์ป่านี่มันก็ กลัวคนอยู่แล้ว แต่ว่าพวกนี้คงจะมีความฉลาด และคงจะรู้ว่า คงมีคนที่ มีน้ำใจ จริงๆเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกหมีแล้วก็ลูกหมาป่าเนี่ย แม่เนี่ยเขารู้นะว่า จะทำอย่างไร แต่ทำไม่ได้ แม่หมีเนี่ยก็รู้นะว่าเนี่ย ถ้าเพียงแต่เอาขวด พลาสติกเนี่ยออกจากหัวของลูกหมี ลูกหมีก็เป็นอิสระปลอดภัย แต่ถ้าเพียงแต่ว่า เอากับดักที่มันหนีบขาลูกหมาป่าเนี่ยง้างออก มันก็เป็นอิสระ มันพอจะรู้นะ แต่มันทำไม่ได้เพราะอะไร สิ่งหนึ่งที่มันไม่มีเหมือนคนก็คือ ไม่มีมือนะ ไม่มีมือ คนเนี่ยมันเป็นสัตว์ชนิดเดียวก็ได้ก็ว่าได้นะที่ มีมือที่ทำอะไรได้ต้องหลายอย่าง แม้แต่ลิงก็ยังทำไม่ได้ มือคนเรานี่มัน นะ สามารถจะ หยิบจับฉวยอะไรต่ออะไรได้เยอะแยะ และทำอะไรได้ประณีต สารพัดนะ อย่างที่สัตว์ ชนิดอื่นทำไม่ได้ สัตว์ส่วนใหญ่มีแต่ขาแต่ไม่มีมือ นะคนเราก็เคยมีขา ทั้งสี่ข้างเลยแต่ตอนหลังขาสอง ขาหน้าสองก็กลายเป็นมือเป็นแขน แล้วเราก็ พัฒนา สมรรถนะของมือเนี่ยให้ทำอะไรได้ทั้งหลายอย่าง โดยเฉพาะการจับฉวย หรือว่าจับเครื่องไม้เครื่องมือ การที่มนุษย์เราเนี่ยมีมือ ที่สามารถจับอะไรได้ต้องหลายอย่างแล้วจับได้อย่างเหนียวแน่น มันช่วยแก้ปัญหา อะไรต่ออะไรมากมายนะ ยกตัวอย่างง่ายๆเวลาเราหิวน้ำเนี่ย เราก็เพียงแต่เอามือนี่จับ ขวดน้ำ เทใส่แก้วหยิบแก้วขึ้นมากิน เวลาเราทำอาหารเราก็ใช้มือเนี่ยจับ มีด หรือว่าปังตอ หั่นผักหั่นเนื้อ เวลา เก้าอี้พังเราก็ใช้มือเนี่ย จับเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็ซ่อมเก้าอี้ ความสามารถของมือเราในการจับในการยึดในการฉวยเนี่ย มันช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้กับเราได้เยอะเลย แต่ว่า พอถึง เรื่องการวางนะ มันกลับสร้างปัญหากับเรามากเลย มนุษย์เราเนี่ยใช้มือจับอะไรเพื่อแก้ปัญหาเยอะ แต่การวางเนี่ย มันสร้างปัญหากับเราหลายอย่างนะ หลายคนจะพบว่าเนี่ย มีปัญหานะหาของไม่เจอเพราะวางไม่เป็นที่ เพิ่งใช้ปากกาหยกๆไม่รู้ตอนนี้ปากกาหายไปไหนแล้ว ไม่รู้วางไว้ตรงไหน เราเสียเวลามากในการหาของ ทั้งที่เพิ่งจับเพิ่งฉวยเพิ่งใช้ เมื่อไม่นาน แล้วก็เพิ่งวางเมื่อสักครู่นี่เอง ไม่ว่าจะเป็นปากกานาฬิกา กุญแจ กระเป๋าเงิน แว่นตา รวมทั้งโทรศัพท์มือถือ คนเราเนี่ยทุกวันนี้เสียเวลามากในการหาของที่ ทั้งที่เพิ่งจับเพิ่งฉวย แต่พอเวลาวางนี่ไม่รู้ วางไว้ไหน เพราะอะไรนะเพราะว่าตอนที่เราวางเราไม่รู้ตัว ไอ้การจับการฉวยของคนเราเนี่ยเราจับด้วยเจตนา ไม่ว่าจะจับดินสอ จับแปรงสีฟัน จับถ้วยจับแก้ว แต่พอเวลาวางนี่ เรามักจะทำโดยไม่รู้ตัว ถึงเวลาจะใช้หาไม่เจอ เสียเวลาหานานมาก ไม่ว่าของเล็กหรือของใหญ่ นี่ เป็นเรื่องของมือของเรา ซึ่งเป็นเรื่องของกาย แต่ใจนะใจของเรานี่มันก็มีความสามารถในการจับการฉวยนะ แต่ว่า ขณะที่มือเนี่ย มันสร้างปัญหาให้กับเราเพราะว่าวางของไม่เป็นที่วางอะไรโดยไม่รู้ตัว แต่พอใจของเราเนี่ย มันตรงข้ามนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเกิดจากการที่ใจเนี่ย ไปจับไปฉวยไปยึดไปแบกอะไรสารพัด โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว นะ แล้วพอจับแล้วเนี่ย ก็ยึดเอาไว้ ไม่ยอมปล่อยง่ายๆเวลา เราเดินจงกรมเนี่ยสังเกตไหมมันมีความคิดอะไรผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาไม่เท่าไรจิตมันก็คว้าหมับเข้าไปเลย แล้วก็หมกมุ่นอยู่กับความคิดนั้น ทั้งที่ ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสูญเสีย สูญเสียคนรัก อกหัก หรือว่าสูญเสียของ บางทีก็ไปฉวยไปจับไปยึด คำต่อว่าด่าทอ ที่บางคน พ่นใส่หน้าเรา หรือบางทีก็นินทาเราลับหลังแล้วเราได้ยิน ก็เก็บเอามาคิด เอามาทิ่มแทงจิตใจของเรา ทั้งๆที่ผ่านไปเป็นอาทิตย์ละ นะ เรื่องบางอย่างจะไม่เกิดขึ้นแค่นึกเอานะว่าอาจจะเกิดขึ้น เช่นไปตรวจสุขภาพ หมอนัดอีก4 วันมาฟังผล ก็คิดแล้วนะว่าอาจจะ มีเนื้อร้ายเกิดขึ้น มีมะเร็งก็ได้ เท่านี้แหละเป็นแค่ความคิดทั้งที่เป็นแค่ความคิดแต่ก็ไปยึด เอามาปรุงสารพัดเลยจนนอนไม่หลับ เรื่องที่เราเครียดเรื่องที่เราวิตกกังวลเนี่ยทั้งที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องดีสักเรื่องเลย ตั้งแต่มาคิด จน จิตใจเหี่ยวเฉา กินไม่ได้นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย ทั้งที่พอถึงเวลา บอกว่าสิ่งที่กังวลไว้ไม่เกิดขึ้น ไปรับฟังผลตรวจสุขภาพเอาไม่มีอะไรปกติ ยิ้มเลย แต่ว่า3 หรือ 4 วันก่อนหน้านั้นมันก็ตกนรก เพราะอะไรเพราะ ใจที่มันไปจับไปฉวยไปยึดความคิดต่างๆแล้วเอามาทิ่มแทงจิตใจของตัวเอง ไม่เฉพาะ สิ่งที่ผ่านไปแล้วหรือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะแม้กระทั่งสิ่งที่ กำลังเกิดขึ้นกับเราในปัจจุบัน เช่นเสียงดัง เราไม่ชอบ ไม่เป็นเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงริงโทน ที่ดังในศาลา เราไม่ชอบ แต่ใจนี่กลับเข้าไปยึดเข้าไปจดจ้องจดจ่อจับฉวย เสร็จแล้วใครทุกข์นะเราก็ทุกข์เอง ใจของเรานี่มันชอบจับชอบฉวยนะ รวมทั้งการไปยึดว่าเป็นของเราของเราของเรา เดินจงกรม ใกล้ๆหอไตร มุมนี้ดี สงบ เดินไปได้สัก 2-3 ชั่วโมง ก็ได้เวลากินข้าวเที่ยง พอกินข้าวเที่ยงพักผ่อนที่กุฏิ สักพักกลับมาที่ทางจงกรม ทางนั้นปรากฏว่ามีคน มาใช้ไปซะแล้วโมโห ในใจนึกว่าเนี่ยเป็นทางของฉัน มาแย่งทางของฉันไปได้ยังไง มันเป็นทางของฉันแต่เมื่อไหร่นะมันก็เป็นของวัดเนี่ยเป็นของส่วนรวม แต่ใจมันไปยึดแล้วนะของกูของกูทั้งที่ เพิ่งใช้ไม่นาน หรือเวลาเราไป ฟังบรรยายในห้องประชุมเนี่ยคนแน่นเลยนะ แต่มีเก้าอี้ว่างดีใจนะ เราก็ไปนั่ง นั่งสักพัก ก็ อยากจะเข้าห้องน้ำ พอเข้าห้องน้ำกลับมา ที่นั่งนั้นเนี่ย มีคนอื่นนั่งไปเรียบร้อยแล้วโมโห บางทีไปบอกเขาลุกนะมันที่นั่งของฉันนะ มันนั่งที่นั่งของฉันได้ไง มันเป็นที่นั่งของฉันแต่เมื่อไหร่นะ แต่ใจก็ไปยึดนะ ใจของเรานี่มันชอบยึดมากนะ ยึดว่าเป็นของกูของกูแม้กระทั่งความคิดและอารมณ์ ที่มันเป็นอกุศล ความโกรธ ความเศร้า ก็ยังฉวยยังยึดเลยนะ ความโกรธเป็นของกูกูเป็นผู้โกรธความเศร้าเป็นของกูกูเป็นผู้เศร้า ยึดแม้กระทั่งความเจ็บความปวดความเมื่อย ทั้งที่มันไม่น่ายึดเลย แต่ทำไมถึงไปยึด ก็เพราะความไม่รู้ตัว ไอ้ความไม่รู้ตัวนี่มันทำให้เรายึดตะพึดตะพือเลยนะและสิ่งที่ยึดเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันนำมาซึ่งความทุกข์ แต่เมื่อก็ตามที่เรารู้เนื้อรู้ตัวนะ การวางมันจะง่าย มันเหมือนกับ คนที่ เพราะว่าไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้ ที่จริงอาจจะยังไม่ได้ไหม้ทันทีนะแต่มันลามมาแล้วเร็วมากเลย บางคนเนี่ย ถึงกับ ไปแบกเอาโต๊ะ เอาเฟอร์นิเจอร์เอาเก้าอี้ แบกหนีไฟ ที่จริงมีอะไรต้องอะไรที่น่าแบกกว่านั้นเยอะนะ แล้วเบากว่าด้วย แต่ความตกใจไง ตกใจมันเลยแบกของใกล้ตัว ทั้งที่โต๊ะหนักก็ยังแบก แต่ตอนที่แบกนะมันไม่รู้ตัวเลยนะว่าหนัก แต่ว่าพอแบกไปได้สักพักไกลจาก เพลิงที่เผาผลาญแล้วรู้สึกปลอดภัยแล้ว ความรู้สึกตัวกลับมา ก็เลยรู้ว่าเนี่ยกำลังแบกโต๊ะอยู่ ทันทีที่รู้ตัวนี่เราทำยังไงนะเราวางเลย คนเราเนี่ย ขณะที่ ร่างกายเนี่ยมันชอบวางนะ จนกระทั่งเกิดปัญหาว่าหาของไม่เจอเพราะวางไม่เป็นที่ แต่ใจนี่มันตรงข้ามนะมันชอบแบกชอบยึด นะ ทั้งที่การแบกการยึดเนี่ยมันสร้างความทุกข์ แม้แต่คำต่อว่าด่าทอเนี่ยซึ่งบางทีมันเหมือนกับเศษแก้วเศษตะปูหรือว่า ใบมีดโกนเนี่ย ทั้งที่มันไม่ดีเราก็ไปยึดเอาไว้ไปเก็บเอาไว้ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยใบมีดโกนหรือว่าเศษแก้วเนี่ย ถ้ามันอยู่ในมือเราเฉยๆนะ มันไม่เป็นอะไรนะ แต่ว่าสิ่งที่คนเรามักจะทำคือ ไปบีบไปบีบ กำให้แน่นๆแล้วก็บีบบีบ แล้วมันก็เจ็บนะใบมีดโกนก็เฉือน มือ เศษแก้วก็แทง มือจนมีแผล แล้วเราก็โทษ เศษแก้วใบมีดโกนนั้นมาทำให้เราเจ็บเราปวด แต่ที่จริงเนี่ยเป็นเพราะเราไปบีบมันต่างหาก มันเริ่มแต่เราไปหยิบมันมาจากพื้นแล้ว หรือบางทีหยิบมาจากป่าเขา หยิบมาไม่พอยังมาบีบยังมากำเอาไว้นั่นแล้วบีบ พอเจ็บก็บอกว่าเนี่ย เป็นเพราะคำพูดของเขา แต่ไม่ได้พิจารณาเลยนะว่าเป็นเพราะเราไป เก็บไปแบก ไปถือ เอาคำของเขาเนี่ยมา ทำร้ายจิตใจเรา ถ้าไม่ไปเก็บ ไม่ไปกำไม่บีบ มันก็ไม่เจ็บ โดยนี้เนี่ย เมื่อพระพุทธเจ้า สอนพระนันทิยะนะพระนันทิยะเนี่ย ภายหลังท่านได้เป็นพระอรหันต์ และคำสอนนี้พระเจ้าพระนันทิยะก็มาเล่าให้พระองคุลิมาลซึ่งเพิ่งบวชฟังนะ พระองคุลิมาลถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนอะไรท่านบ้าง พระนันทิยะบอกว่า พระองค์สอนว่าอารมณ์ใดที่พอใจหรืออารมณ์ใดที่ไม่พอใจก็ตาม จงปล่อยวางไว้เป็นกองกองณที่นั้น อย่าแบก หรืออย่าเอาติดมาด้วย เขาด่าว่าเราบนบก ก็ให้กองคำด่าว่านั้น วางไว้บนบก อย่าเอาติดตัวลงน้ำเขาด่าว่าเราในน้ำ ก็ให้ กองหรือวางคำด่าว่านั้นลงในน้ำ อย่าเอาติดตัวขึ้นบก เขาด่าว่าเราที่สาวัตถี ก็วางคำด่าว่านั้นไว้ตรงนั้นอย่าเก็บหรือเอาติดตัวมาที่เชตวันด้วย อันนี้เป็นคำสอนที่เป็นรูปธรรมมากนะคือว่า ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามนะ ให้วางอย่าแบก หรือถ้าเผลอแบกไปแล้ว ก็ให้รู้จักปล่อยรู้จักวางเร็วๆ ปัญหาที่เกิดจากการวางด้วยมือเนี่ยเป็นเพราะเรา วางโดยไม่รู้ตัว ส่วนปัญหาที่เกิดจากใจของเราเนี่ยมันเกิดจากใจที่ชอบไปยึด โดยไม่รู้ตัวเรียกว่าเผลอยึด หรือยึดโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเรารู้ตัวเมื่อไหร่นะมันจะวางนะ เหมือนกับที่ยกตัวอย่างเนี่ยคนที่แบก โต๊ะหนีไฟเนี่ย ไม่รู้ตัวนะทั้งที่มันหนัก แต่พอรู้สึกตัวหรือรู้ตัวขึ้นมาว่า กำลังทำอะไรอยู่นะมันวางเลยไม่ต้องมีใครบอก เช่นเดียวกันนะถ้าเรา ตระหนักชัดนะว่าความทุกข์ใจเนี่ยมันเกิดจากการที่ใจมันชอบยึดชอบแบกชอบถือ และเป็นไปเพราะความเผลอความหลง เมื่อใดก็ตามที่เรารู้ตัวหรือรู้สึกตัวขึ้นมา มันจะวางได้เอง นั่นที่เรามาฝึกสติเนี่ยนะก็ฝึกเพื่อให้มีสติให้มีความรู้สึกตัวได้ไวๆและถ้าเรามีความรู้สึกตัวได้ไว ไอ้ที่เคยแบกไว้ด้วยความหลง แล้วก็ทุกข์เพราะมัน เราก็จะวางมันลงได้ง่าย และต่อไปเนี่ย ยังไม่ทันจะแบกเลยยังไม่ได้ถือเลย ก็ถอยห่างแล้ว ส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงการปล่อยการวางเราพูดถึงเมื่อไปแบกแล้ว จึงต้องวางหรือจึงควรวาง แต่จะให้ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปแบกอย่าเพิ่งไปถือมันเลย อันนี้ก็เพราะมีสติคือตาในสัมมาสติอย่างที่ว่า เห็น อารมณ์ที่เป็นกุศล รู้ว่ามันเป็นโทษก็ไม่เข้าไปใกล้มันก็เห็นกองไฟ เมื่อเรารู้ว่ากองไฟมันร้อน เราก็มีแต่จะถอยห่าง แต่ว่าบางคนไม่รู้นะส่วนใหญ่ไม่รู้ ก็เข้าไปใกล้ๆแล้วก็บ่นว่าร้อนบ่นว่าร้อนบ่นว่าร้อน บางทีไม่ได้เข้าใกล้นะโจรเข้าไปในกองไฟเลย แล้วก็บอกว่าร้อนหรือว่าทุกข์เหลือเกินทุกข์เหลือเกิน ไปโทษกองไฟแต่ว่าไม่ได้ถามว่า แล้วโดดเข้าไปในกองไฟทำไมหรือเข้าไปใกล้กองไฟทำไม นี่คือสิ่งที่เราทำกับอารมณ์ มีความโกรธมีความทุกข์มีความโศกมีความเศร้าก็ เข้าไปยึด ไม่พอหวงแหนด้วยนะหวงแหนความโกรธหวงแหนความเศร้า ไม่ยอมปล่อยง่ายๆ แล้วบางทีนะอยากจะปล่อยแต่ปล่อยไม่ได้นะเมื่อคนที่บอกว่านอนไม่หลับนอนไม่หลับเพราะคิดเยอะ แต่มันหยุดคิดไม่ได้ที่มันหยุดคิดไม่ได้เพราะว่า ไม่มีสติไรไม่มีสติที่เร็วหรือไวพอ มันได้แต่คิดไม่ได้ต้องการอยากจะวางแต่วางไม่ได้ แต่ถ้าเราฝึกสติ มีสติที่ไวมีความรู้สึกตัวที่ต่อเนื่อง พอรู้ตัวเท่านั้นมันวางเลย และการฝึกสติการทำความรู้สึกตัวเนี่ย จริงๆนอกจากการเจริญสติในรูปแบบแล้วนะ เราสามารถฝึกในชีวิตประจำวันก็ได้ เวลาเราวางของเนี่ย ให้วางอย่างมีสติวางด้วยความรู้สึกตัว วันวันหนึ่งเราวางของเนี่ยเป็นร้อยชิ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นช้อนยาสีฟันแปรงสีฟันขัน เสื้อผ้า ถ้าเราฝึกสติ เริ่มจากการรู้จักวางของอย่างมีสติอย่างมีความรู้สึกตัว ทำได้ครึ่งหนึ่งก็ถือว่า ใจได้พัฒนาแล้ว แล้วถ้าเราฝึก วางของด้วยมืออย่างมีสติเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ใจเราเนี่ย ไม่เผลอยึดอะไรง่ายๆหรือไม่เผลอยึดด้วยความหลง มันสัมพันธ์กันนะ ถ้าฝึกมือให้รู้จักวางของอย่างมีสติมีความรู้สึกตัว มันก็จะเป็นการฝึกใจไม่ให้ยึดด้วยความหลงด้วยความเผลอ และนั่นก็ทำให้ใจเราเนี่ย ไม่ทุกข์ไม่ถูกบีบคั้นด้วยอารมณ์ต่างๆที่เป็นอกุศล